หมอนคือบ่บอกน้ำหมูหวะ
นะครับ ถ่ายคลิป เอา จุดลงไฟมาเนี่ย ค่ายยังเนี่ยซัน
โพธิยา
ค่าย อัน
โพธิยา
แม่กูดเพิ่นเปิดร้านตำปลาช่วง
ผิวเขียว
โพโพธิยาโพธิยา
โควิดเพิ่นว่าให้จูดบั้งไฟไล่โควิด
โพธิยาโพธิยา
โอ้ นี่สวัสดี <laughs>
อ่ะโพธิยา
พอนิยาครับอัน
เขียดอีสาน
เขียนอีสาน
เออนี่คือ <laughs> นี่คือหน้าค่ายเขียดอีสาน
อ่า
นั่นคือลูกศิษย์ลูกหาเขียดอีสาน
อ่า
อืม
บอกเลยตำปลานรก
นี่คือนี่คือเกเฮียได้เลย
อาจารย์ปากับมานํครับผม
เกเฮีย
หมอปลาหมอปลาแดก
หมอปลาเรียกปลาโลมา
เอาแล้วเอาบทบทหนึ่งมา
หมอปลาที่ไหนจะคนหลังยากเนี่ยว่าเป็นหมอปลา
ผมลองลองนั่นไปห้องโพสี หนีไต่ก้นค่อยอันแต่ดัดหนีไต่ก้นค่อยอันแต่ดัดหนีไต่ก้นค่อยอันแต่ดัดแป๊ะ
หมอหมอปลาแดก
ว่าปลาแดก
ติดเหลืองติดเหลือง
โควิดบ่มันแบกกันย้อนเอาเถอะ หมอกล้ามาเดี๋ยวจะกินโควิดแล้ววะ
อันสิจุดหรือเปล่าคุณเนี่ย
หมูหลังท่านเดียว
อืมใช่แล้ว
สากะสา
ไปตั้งไปซื้อเราไม่กินไป ไปซื้อเมื่อวัน มันขวดละบาท
ปล่อยสาว
นะครับ
เนี่ยเด่นเลย
ไปจุดเลยครับอันนี้
สาวหาเมีย มาที่กองป่วย
บ้านนี้เป็นยังไงในบ้างเนี่ย
มั่งนี่โมโหครับ
มึงเด่นแอปติ๊กต็อก
ไฟโดนนะ
ไฟร้อนอ่ะ
เอออาจจะแตกก็ได้
ไฟประมาณจักจักปีครับบ้างเนี่ย
เจ็ดปีครึ่ง
เจ็ดปีครึ่ง จังจุดครับไฟเจ็ดปีครึ่งครับเนี่ย เอ้ยคุณจับไม่ได้นะจับไม่ได้นะ จับไม่ได้นะ จับไม่ได้นะ จริง บรรยากาศก็ดีครับนี่ครับแม่น้ำมูลบ้านเฮา ท่าดอกไม้ เฮ็ดยังครับเนี่ย วิธีการเนี่ยยาต่อปะ ทำโพดครับ
รถไปหยังหวานสดอยู่นี่
เอ๊ยยังครับอันทำแกมตัวนี้ ข้างไฟวะ เอา
ขึ้นเด้อดายินดีข้ายินที่อยู่ยินที่สู้แตกตึงข้าข้างมันบ่ควร
เจาะ เจาะ วู้วู้ เอาไปเอาต่อต่อต่อ เอาครับเดี๋ยวจะไปจุดลงไฟ
ยะถาครับผม
คาถาคาถา เอา
ขึ้น เด้อลายินที่ข้ายินที่อยู่ยินที่สู้แตกตึงข้าข้างมันบ่ควร
เออ เอาครับ เป็นการจุด
จุดลงไฟจุดลงไฟอ้วน
เจ้าจำเองมาเนี่ย
ไฟเอง
เอ๊ะ จำไม่ได้นะจำไม่ได้นะสิโทรศัพท์จำไม่ได้คุณ จำไม่ได้นะจำไม่ได้นะ
จุดลงไฟกันครับ
แป๊บนึงนะครับเวลาเวลายังไม่พอครับเวลายังไม่พอไปเปียก
เปิดใต้บ่อรถดิเนาะ
เอาไปไปเจียมไปเจียมอันมุ่นสักขาครับเนี่ย
เอารถ
เราเสร็จแล้ว
รถนี่มันต้องลูกโตกันว่ามันจะสิสตาร์ทเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราต้องทำพิธีกัน
ผมลองลองน้ำแต่ห้องโพธิ์สีหีแต่ก้นค่อยอันแต่อัดค่อยอันแต่อัดค่อยอันแต่อัด
เฟีย
สามสองหนึ่งไป
ขึ้นเด้อลายิสิข้ายิสิอยู่ยิสิสู้แตกตึงข้าข้างมันบ่ควร
เจ้า อ่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับอ้าวเวลาพร้อมยังครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพดอย่าเพิ่ง
ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าอย่าเพิ่งนะครับเวลาพร้อมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเวลาพร้อมยัง
เออ
เวลาพร้อมนะครับสามสองหนึ่งไป
บ่เข่า
บ่เข้าครับ จะไหนครับเนี่ย
ไฟบ่พอบ่
ไฟพ่อวะ
ที่ต่อมาถึง
ไฟมีอยู่ไหน
สามสองหนึ่ง ไป
ไป
ยังบ่ไปครับ
ตารถเนี่ยคุณ
เอาไหมครับต่อมีปัญหา เดี๋ยวเช็คก่อนครับแป๊บนึง
ที่ยังอ่ะ
สาม สอง
แตกเสียตาซะเนาะ
เอาคุณไม่ได้จี้บวกกับบวกใส่กันมา
ต้องสตาร์ทรถน้ำบ่ บวกกับบอลต้องบวกกับลบป่ะ
จีธรรมดานะ
เออ
อีหยัง
ต้องสตาร์ทรถน้ำบ่
เอา ไปยังเนี่ย ไฟไฟไหน
ได้โทรหาด้วยแป๊บนึง
เจ๊
โทรลงไฟว่าไอ้วะ
ค่าเกียร์ว่าค่าเกียร์
บอ
เกียร์ว่างอยู่บ่เนี่ย
จุดลงไฟแล้วสิโทร
สตาร์ทมั้ง
ค่าเกียร์ค่าเกียร์ค่าเกียร์
หา
แจม
บ่ว่าง
ขวาเนี่ยมันอยู่เกียร์สอง นั่นบ่
บอ
สตาร์ทมั้ง
ปุ่งลงน้ำบ่เด้อ
ลูกกี้ลูกกี้
ลูกมันไงลูกมันไง จับบ่ลงครับลูกไงครับ
เนี่ยจะเบิ้ลจะเบิ้ลทีเดียวนี่มันก็ดับ
เวลาเวลาพร้อมยัง นะพร้อมครับสามสองหนึ่งไปเบิ้ลหนึ่งยังเบิ้ลหนึ่งยัง ไปแล้วครับจากไหนจากไหนครับไปจากไหน ตอนไหนครับเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป่าข้อแล้วเป่าข้อแล้ว
ไม่ได้ตอนไหน
แบบนี้
แปดวินะครับเห็นวะ
เห็นเห็น
เห็นเห็นนะครับเขาคว้าแล้วเขาคว้าแล้ว
เงาเถอะพ่อ พ่อก็เงาเถอะ
เขาคว้ายังเห็นอยู่
เนี่ยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาเคยเปิดอยู่ให้เปิด
ไอ้เปียกเห็นไหมไอ้เปียก
บ่เห็น
ฮะ
ไปแล้วเป่าข้อแล้ว
บ่เห็น
เป็นยังไงบังไฟมาจากไสครับเนี่ยค่ายเนี่ยครับเนี่ย
ได้พลที่อาครับ
ใครพอนี่อ่ะ
ครับ
เห็นไฟ
เจิมด้วยอาจารย์ป่าครับ
จะมาไปยัง
ปลาแดกครับ
เบาแล้วเบาแล้ว
หมอปลาครับผม
เอามาโอเคครับ
หมอปลาดุกครับผม
ไฟกระแลนไว้เหรอ
ชัดเจนวะชัดเจนวะ
เอ้ยไฟนี่ บอหัวเป็นตัวเดิน
หัวตัวเดินครับหัวตัวเดิน
ไฟนั่น อ่านั่นฝาขาว
ตาบ่ได้ตาบ่ดีมันก็ตา
เห็นแล้ววัน
บ่ได้นอนหลาย
ฝาขาวหัวเป็นตัวเดินลงมาเนี่ย
เว้นแต่นกแล้วกลางปีไปแว่แว่
แล้วมึงไปมาอีกสามสิบว่า
สามสิบว่าครับ
ที่บ้านทำเลยเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับเอาว่าไปแทกมึง
อ่านั่นนั่น
อย่าเบิ่งเด้ออย่าเบิ่งเด้อ
ไปนั่น
อย่าเบิ่งเด้อ
โอ้นะ
เออ
เห็นหรอวะ
เห็นแล้วเบิ่งซื้อนกกันเบิ่งซื้อนกกัน
เออครับเอาซื้อนกเห็นนกเห็นนกวะเห็นนกวะ
อ่านั่น
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วใกล้ไปไปแล้วใกล้ไปไปแล้วเร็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 ว โอเคครับโอ้ เบียดดีขนาดครับ
รับไปไม่ไป
ยังยังยังใส่รับยังใส่รับครับใส่รับครับ
ไป
ยัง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 
ตึง
โอ้เจอดีแต่ว่าอย่าเบิ่งได้สิ่งอย่าเบิ่งได้
สามจุดเอกตกแล้ว
เอ็ดปกเก้าสิบครับ
ข้อที่สอง
เก้าสิบสองครับ เวลาไม่ผ่านอ่าฝากคลิปฝากติดตามเพจลูก E-SANTUEN นะ
ฝากติดตามลูก E-SANTUEN ครับผม
เออซับค่ะ
ฮะ
ซับซับตะไคร้
ซับตะไคร้
ซับค่ะ
ซับคา
ซับยังมาเนี่ย
ซับหัวเจ้าดิ
<laughs>